ผมปาโต้บอลมหาชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือนครับเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอวังผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มังจะเลฟ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันนะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
25
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
65 66ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ มังกรทอง ยังไม่เคยเจอกันแน่นอน
เคยนะครับ
อ๋อเคยเจอกันมาเหรอ
นานแล้วครับ
โอ้ตอนนั้นต่อยกันที่
ลุมพินีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
อ๋อชนะเข้ามาอันนี้กี่ปีแล้ว
ประมาณ 3-4 ได้ครับ
ตอนนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
125 26นะครับ
แต่วันนี้มาต่อยกัน135
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มัดครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ต้นๆก็ การมัดไว้ก่อนครับ
ก็คือไปตามสไตล์เรื่อยๆเนาะ
ครับ
อ๋อแต่เราเคยชนะเข้ามาตอนนั้นแล้วก็หยุดไปเลย
ไม่ครับหยุดไปตอน เมื่อ2 ปีที่แล้วไปเป็นทหารครับติดทหาร
อ๋อไปเป็นทหารมาแล้วนี่เพิ่งออกมา
ครับ
และล่าสุดนี้ได้ต่อยบ้างยังได้ขยับร่างกายบ้างยัง
ต่อยนานแล้วปีที่แล้วปลดทหารมาตอนโควิดรอบ2ครับ
อ๋อก็คือต่อยไปแล้วแล้วเพิ่งมานี้ไฟต์นี้เลย
ครับ
แล้วต่อยที่วันนั้นต่อยมาเป็นไงบ้าง
ครับ
ไฟต์นั้นที่ต่อยแล้วแล้วหยุดไปเป็นไงบ้าง
ก็เป็นโควิดครับโควิดมาเลยไม่ได้ต่อย
อ๋อแต่มาวันนี้ร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ก็ดีครับ
100% นะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับ
เรื่องวันนี้กะย้ำชัยเขาได้ไหม
นะครับ
กะย้ำชัยเขาต่อได้ปะ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
จำไม่ได้มันเยอะอยู่
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยทั่วประเทศและจังหวัดสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้ครับสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ